โอเคพ่อแม่พี่น้อง กะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ บ่าววี Channel พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าววีก็ ไล่มาทางเฮือนทางซานของ น้องลอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเป็นครั้งที่สองเนาะบ่าววีก็ สิได้ พาพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปโอ้ไปลม กับน้องเพิ่นเลยเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอเค
โอเคพี่น้อง
เนาะ
เนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ย
ก็หลังจากที่ว่ากินข้าวแล้วเนาะ
โดย
กินข้าวแล้วก็ออกมานั่งเล่นอยู่นอกอีกพี่น้องเลยมาต่ออยู่นอกพี่
แม่น
มาหาทางบ้านน้องโดยหาสบายดีก่อนเด้อโดย
โอ้ยสบายดี
โดยสบายดี
โดย อืมเนาะ อย่างไรทีมงานคือเห็นเงียบแท้ นางท้องตึงมานางตาย้อนบัดนี่
หนังท้องตึงหนังตาย่อน
<laughs>
พี่น้อง
บ่แบบว่าบ่นั่นปานใดเนาะ อืมมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ บ่ได้ไปทางใดเลย
อืมแล้วแล้วบ่เตรียมเวียกเตรียมงาน
ก็ครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งแล้ว
โดย
แบบว่าการเตรียมเวียกเตรียมงานนี่ไปหาเว้าคนบ่คือว่าแนวใด
ก็หาบอกคนอยู่แบบมันจ้อๆหั้นนะ แบบจ้อๆแบบสองสามมื้อจั่งค่อยไปบอก
อืม
ถ้าสิบอกไกลก็ย้านเพิ่นลืมก่อนหั้นนะ
อ๋อ โอ้ เพราะว่าตอนนี้หั้นยังบ่ได้เล่าเนาะ
โดย
บางบ้านเพิ่นก็เอิ้นเอิ้นเหล้าเอิ้นหยังแหน่เนาะ
เป็นเราบ่
แม่น
เราแบบไดนะเราน้ำปลาในดอนนี่บ่
บ่แบบว่าเราไปหาแพคนหั้นนะ
เราไปหาเว้า
เออ
คำคำบุญคำบุญนี่เพิ่นสิเอิ้นว่าแพ
คน
อืม
โดยแม่น
แพคำบุญเนาะแพคนมาหมู่มาทานอันนี้
นี่ก็ให้ข่าว
เป็นดองเป็นหยัง ให้ข้าวเหล้าว่าซั่นซะ
แม่น
อืม
กินดองน้องบ่ส่งข่าวเด้เพิ่นว่าเด้ในเพลงหั้นเด้
บางบาง อืม นั่นว่ากินดองน้องบ่ส่งข่าวบ่
แม่น
เออ
ในเพลงว่า
ในเพลง
ช่วง มื้อเจ็ดค่ำติทางด้านสาร
โดยแม่น
เจ็ดค่ำแฮมบ่ออกใหม่บ่
ออกใหม่เจ็ดค่ำ
ออกใหม่เจ็ดค่ำ
อื
หลายได้มื้อนี้เนาะ
มแม่น
คนเฮ็ดหลายได้มันเป็นมื้อสันวันดี แน่แหละ
มื้อสีวันงาม
แม่นในบ้านนี่ก็หลายอยู่
อืม
ประกอบการงาน
โดย
แม่นมื้อสันวันดีมื้อสีวันชอบมื้อประกอบวันงาม น้องลอยก็คืออ้วนขึ้นมื้อนี้เนาะ <laughs>
ไผมาไผเห็นว่าก็ว่ามีแต่ว่าท้วงว่าเราอ้วนได้
แม่น
อ้วนบ่ก็คือว่ายังส่ำเก่าอยู่เลย
ฮะ
ยังส่ำเก่า
บ่
น้ำหนักต้องขึ้นน่ะข้อยว่า
ขาขึ้นอยู่หน่อยหนึ่ง
หั้นเด้
<laughs> ข้อยเบิ่งข้อยเบิ่งข้อยเบิ่งนำตาข้อยก็แตกต่างอยู่ ผู้
แม่นบ่บ่แม่นบ่เห็นโดนเนาะอยากตื่นก็บ่จัก
บ่ก็แบบลองไล่เบิ่งโลดแต่ละคลิปเนาะเราก็เข้าถ่ายเรื่อยอยู่มันมันมีคลิปอยู่อะ
แม่น แม่น
เบิ่งก็เออว่ามีน้ำมีนวลขึ้นหั้นนะเว้าง่ายๆซะ
มีน้ำมีนวล
น้ำถ้ามีน้ำมีนวล
คิดตอนแรกเราฮ้วยว่าจะถามพุ่นแหล้วว่าเพิ่นกินซื้อยาตุ้ยมากินบ่วะ
แม่น
<laughs>
บ่เคยซื้อดอก
ฮะ
บ่เคยซื้อ
บ่
อยาก
บางคนอยากตุ้ยมากินซื้อยาตุ้ยมากินเนาะบางคนมา
อยากกินข้าวแซ่บหลาย
แม่น
อยากจ่อยบัดไปซื้อยาจ่อยมากินอีกได
ตุ้ยแล้วก็อยากจ่อยติ
แม่น
หาอยากตุ้ยนี่บ่อยากจ่อย
บ่
แม่น
อืม
ผู้คนถอยเสียกสิตุ้ยเฮ็ดหยังตุ้ยนุ่งเครื่องก็ยากว่ะ
<laughs> กินหลายบ่เจ้าเจ้ากินหลายกว่าเก่าบ่หรือ
อืม
ก็
ว่ากินข้าวแซ่บบ่
ก็บางเทื่อก็กินบางเทื่อก็บ่ได้กินก็ประมาณเก่าหั้นล่ะ
อ๋อเรื่องกินนี่ประมาณเก่า
โดย
แซ่บแหน่บ่แซ่บแหน่แหน่เนาะ
โดย
ถ้ามีของแซ่บก็แซ่บเนาะ <laughs> ถ้ามีของบ่แซ่บก็บ่แซ่บเด้อเฮ้ย
แม่น
เรื่องกินนี่
แซ่บแซ่บ
แต่ว่าบ่ได้สู้เฮ็ดเวียกแน่เด้เพราะว่าหยุดดุ
อืมบ่ได้ออกกำลังกาย
อื ม
โดยแม่นเพราะว่ากินข้าวแล้วส่ำว่าบ่ได้ไปไสเด้อยู่เรือน
อ๋อแบบว่าเราเฮ็ดกินก็คือว่าผ่านอยู่เนาะโอเคอยู่เนาะ
แม่น เอาให้กินถือว่าแซ่บอยู่
อืมมื้อต้มเป็ดนั่นเราว่า
บ่บ่อยโดนยกโป้บ่บ่อย
ผสมประสานกันแล้วว่ามื้อต้มเป็ดน่ะ
อ๋อ
มื้อนี้แบบว่า เราเป็นคนลงมือจัดไปเลยมื้อนี้
อืม
ว่าโอเคอยู่ผ่านอยู่ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งแบบว่าเรากิน กินแนวใดก็ได้หั้นนะบางคนผู้หญิงนี่เพิ่นสิบ่ค่อยจะกินแบบนี้เนาะ
แม่น
กินแบบซอยจุซอยจิจ้ำๆจิ้มๆนี่บางคนก็บ่กินนะบางคน
แม่น
โดยแม่น
อ่าคือว่าเจ้าแบบเคยกินมาเนาะ
แม่น
โดยก็เคย
กินกินได้นะบ่ค่อยเลือกนะบ่
ก็บ่ได้สู้เลือกดอก
เออ
กินได้หมดเนาะ
โดย
แนวดิบๆ ดิบๆแฮ่งมัก
แม่นดิบๆแล้วมันจั่งนั่นจั่งแซ่บเด้
แซ่บ
<laughs>
มีชีวิตชีวาเนาะ
เออ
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 ตอนคืนก็ยังสิถอดคอออกไปหากินแนวดิบๆอยู่แล้ว <laughs> อย่าเลยนะแม่นน่ะเนาะ
โอ้ยอย่าได้แบบนั้น <laughs> อย่าแบบนั้น
โพดโพดเด้เดี๋ยวนะ
ถามว่า ตัดขามากินไส
เขาสิเนาะเขาสิไล่ออกจากบ้านอีกแล้ว
อืมเลย
อืม ก็เตรียมเครื่องเตรียมนั่นไว้ในงานเนาะ แปลว่า มาแต่งอยู่พี่บ่อนเดียวบ่
ก็บ่แต่งสองบ่อน
เมือพุ่นพร้อม
โดยแม่นเจ้า
อืม
แต่ว่าทางนี้ก็แบบเคยเพิ่นมาแบบมาเอาไผไปพู้นหั้นนะ
อืม
อ๋อแบบว่าเราจัดนั่นแบบเอาไผมือเฮือนนี่ต้องเคยต้องมาพี่ก่อนบ่
โดยแม่น
บ่ได้แม่นแบบไผแห่เมือโลดบ่
บ่ละก็แบบมาพี่พร้อมกันหั้นนะผูกแขนแล้วทั้งพี่แล้วก็แห่มาพู้นมาส่งเลยหั้นนะ
เมือ แม่น
อืม
ก็สิคือก็คือแบบเดียวกับบ้านเราเนาะ
โดย
เออ
ฮะ
พาเขยมาแล้วก็พาไผเมือขึ้นเรือนย่า
แม่นแบบแบบทางนั้นก็จัดแบบต้อนรับอันลูกไผ่หั้นนะ
ว่าซั่นซะ อื
อืม
ม
เห็นเราอั่นไปวัดพระธาตุโพนเมื่อวานนี่เห็นเราลงใน story แล้ว
Story บ่
แม่น
มันจะได้วะ
แต่ว่าเราสิอั่นแต่ว่าอยากได้คู่ได้คิงไวบ่จัก
อืม
บ่ดอกบ้าก็คือเก่าแล้วเนาะเขาบ่เอาก็เนาะ
เออ
บ่
บ่
บะ
แม่นอยู่บ
ผู้เดียว
ได้บะอยู่บ่
่
บ่ดอกขอพรซื่อๆหั้นล่ะ
อ๋อยันว่า
ขอพรอยากได้คู่บ่
ได้ว่าได้บน
ขอหมดแล้วเนาะแนวใดอยากได้ก็ขอหมด
อ๋
อ๋อแนวใดอยากได้ก็
แล้ว
อ
ขอเบิด
โดย
อืมสงสัยยันมีมาอยู่นะอันพรอยากได้คู่นี่เนาะ
แม่
ว่าบ่ได้ได้เพิ่นทักศักดิ์สิทธิ์ได้
ขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆแนวนี้บ่
แม่นเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ได้นังถ้วยห่วย
อ๋อ
เจอไวๆบ่เจอช้าบ่ได้
ว่าไปโลด บางคนก็ลายได้เพิ่นอ่านในเจ้าเจ้าบ้านั่นเจ้าเขียนบ่
บ่แบบมันมีคนเขียนให้นะเขาเจ้าเขียน
บ่ได้อันว่าอยากได้คู่นะเขียนใส่อยู่บ่
บ่เราบ่ได้บ้าเด้
โอ้
เพราะว่าค่อยไปอันนั่งฟังอันยะพ่อเทศน์ยะพ่อสวดบางเทื่อก็มีได้ตู้เว้ย
มีหมด
แม่นมันก็มี
เออ อืม
มีหมด
เพราะว่าอยากได้ผัวว่าซั่นซะบางคนก็อยู่โลนแล้วนะ
อ๋อ
โสดมาโลนติ
หาบ่ได้จักที
หาบ่ได้จักทีนะ
อ๋อ
มันก็มีอยู่ว่านี่ก็ยังมี
อ๋อมีบ่
อืม
มี
เจ้าคือบ่เฮ็ดคือเพิ่นซะ
บ่ล่ะ
<laughs> เฮ็ดเด้อเป็นหยังอันลูกสาวอยากมานำได้มาไหมมาไหม
มาไว้
ย้านนะ
อืมอืมเบิ่งร่มเด้อ
เกือบใหญ่กว่าคน
<laughs>
อืม
อ่าอ่าทุจาก่อน
ดูดู
ทุจาก่อนบายดีก่อน
ให้ได้สบายดีนะ
บายดีเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่
นี่นกไปที่ละนกอ่ะ
<laughs>
<laughs>
นี่ว่าอันว่าอยากได้พ่อน้องสายป่านไวๆเขียนลงไปหั่นโอ้เขาสิเดียวเบิ่งหน้าแล้วคนผู้จบผู้งามมาวะอันสิว่าอีกแล้วเนาะ
แม่น
อ้าวผู้เจ้าผู้งามกับมันบ่มีเนาะก็จะเป็นแล้วเนาะ
<laughs> ก็แม่นอยู่เดะลางเทื่อเราไปไปหั่นก็เห็นผู้เพิ่นว่าก็โอ้ก็ผู้จบผู้งามอยู่เดะลางเทื่อก็
แม่น
แบบว่าเขาบ่กล้าเล่นบ่คือว่าแนวใดเพิ่นเลือกบ่คือว่าแนวใดเราก็บ่รู้คือกัน
ยังบ่มียังบ่มี
แม่นยังบ่มาฮอดว่าซั่นซะ
มัน นิ่งแนนยังบ่ถึงว่าซั่นซะเนาะ
แม่ แม่น
ว่าให้เพิ่นไปนำมา
แม่น
อืม
นิ่งแนนยังอยู่ไกล
แม่น
แบบเดียวกับทางร้านน้องดอยเพิ่นไปว่านะลางเทื่อนิ่งแนนเพิ่นอยู่ไกล
อืม
บ่แม่นว่าดอกไปบน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกสิฮอดเนาะ
ไปอัน
ไปบน
ไปขอพร
โดย
ขอพรว่าให้มาฮอดไวๆ
ไปกับไผแหน่ครับมื้อวาน
ไปกับเอื้อย
สองคน
กับมันผัวเราหั่นล่ะ
อืมสามคน
สี่คน
กับน้องพร้อมบ่
โดยแม่
อ๋อขี่รถจักรไป
โดย
อืม
คนหลายบ่
ไป
ก็หลายอยู่เดะมื้อวานวันอาทิตย์
กราบไหว้ขอพรปล่อยปูปล่อยปลาไป
มันชินบ่
วันอาทิตย์เดะ
ซั้นล่ะเนาะ
วันอาทิตย์คน
เพราะ
อ๋อ
หยุดหลายเดะเขาก็เลยเขาเจ้าก็เลยไป
ว่าวันหยุดเทศกาลแต่วันหยุดนี่ก็ต้องนั่น
ปล่อยปูปล่อยปลา
ก็หลายหั้นแหละคนแก่คนบะ
ก็สบายใจ
อืมผู้ใดชมอันพรปรารถนาเนี่ยเพิ่นก็ไปบ้านำไปแก้นำ
โดย แม่น
ว่าคือว่าดังสุดแหละในแถวนี้น่ะเนาะ
แม่นถือว่าเด็ดสุดอะ
อืมโดยน้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็มาหลายได
โดยแม่น
แม่น
มาขอพรมาบะมาบน
แม่
ก็บางคนก็ไปบะไปบนอยากได้ลูกก็ไล่อดีได้บางคนน่ะ
โดย
อืม
เห็นบ่น่ะ
บางคนก็ได้
อยากได้ลูก
อา
มีพ่อบ่จัก
บ่ก็มีอยู่แบบอยากได้หั้นนะ
มีอยู่ มีแต่ว่าบ่มีมีพอแต่บ่มีลูกอะนะบ่ท้อง
อ๋อ
แบบแบบมีลูก
จักเทื่อนะ
โอ้
ยากเนาะ
มีลูกยากนะตุ
อ๋อคิดว่า
ก็มีได้แบบซั้นก็
คิดว่าบ่มีพ่อไปว่าอยากได้ลูกนะ
อือ แม่น
<laughs> ก็ยากอยู่เด้อตัวนี้ก็ได้
ทาง ด้านน้องดอยเลาบ่ว่าได้หั้นนั่งขะมอกอยู่นี่นะ
บ่ดอกได้แล้วนี่บ่ปะดอก
อื
<laughs>
ม
เอาผู้เดียวนี่แหละ พ่อมันยังบ่มีได้ผู้เดียวนี่แหล้ว
อ้าว อ่าคือสิว่าผู้เดียวลางเทื่อบัดต่อไปเด้ซะ
เอ้าบ่มีพ่อเนาะก็ได้ผู้เดียวแล้วตอนนี้
เอ้าต่อไปก็มีแหล้วเนาะ
แม่น
อา
เอาพ่ออีกจั่งมีอีกเนาะ
แม่นมันก็อีกสถานหนึ่งนั่นก็
อีกสถานหนึ่ง
โดย
ก็
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วน่ะเนาะ
คือ คือว่าตอนนี้ยังบ่มีอะดีบ่น้องดอย
ก็คุยไปหั้นแหละ
คุยไปเบิ่ง
โดย คุยไปเรื่อยเรื่อย
อ่าสิไปบ้าไปบนมันยังซะเนาะ
แม่น
<laughs>
เอ้า
ก็อยากให้จริงจังกว่านี้หั้นนะโต๊ะ
ก็แม
แม่น่
น
ว่าอยากให้เข้มงวดกว่านี้หั้นนะ
อ๋ออยากให้เข้มงวดกว่านี้
แม่นคุยอยู่หากแต่ว่าธรรมดาเดะแบบ
อืม
อยากให้เจือจ้ากว่านี้อืม
จืดๆจางๆหั้นนะแบบว่า ต้องเติมเกลือลงไปอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
มันจะเข้ม
ให้มันเข้มงวด
มันมันยังอยากจางอยู่
ข้นว่ะ
ยังอยากจางอยู่
ให้มันเข้มข้น
อ๋อ
ที่ว่าทำนองนั้น
โย แบบว่าอันทางผู้บ่าวแบบการลมการหยังมันบ่บ่เข้มข้นบ่
แม่นก็อยากให้
อ๋อ
แบบว่าเข้มเข้มข้นแล้วแบบ
อืม
ขึ้นมาหาโลดน่ะใจสปอร์ตโลดอยู่ทางใดก็ได้
บ่ อ๋อว่าสิ
หรือว่าอยู่ลาวบ่อยู่ไทยบ่ก็แบบ
อยากให้มาหา
มาเลย <laughs>
โอ้แม่นอยู่บ่ทางร้านน้องลอยสิให้กล้าให้มาอยู่บ่
ก็สิเป็นหยังก็มาได้หั้นล่ะ
มาได้บ่
แม่น
แม่น
แบบว่า
อืม
ถึงมัน ถึงแบบว่ามันบ่แม่นก็รักแพงลึงเคยกันก็ได้
มา
แบบฐานะอื่นก็
แม่น
อ๋อเข้ามาเยี่ยมมายาม
โดย
แม่นมาเบิ่งมาคุยกันตัวจริงเด้เนาะน้องลอย
แม่นบ่แม่น อืม
ว่า
โดย
รับได้บ่เป็นจั่งใดจั่งใดกะ
ยังบ่ได้มีทางอัน เอฟ ซี ทางใดเด้มาหาทางน้องลอยนี่
แม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวข้อยสิพา เอฟ ซี ข้อยมาเล่นนำ
บ่
แม่น
อืม
<laughs>
แม่นมามาโลดเห็นทาง เอฟ ซี เรามีแต่รุ่นหัวงอกเนาะ <laughs> มาเห็นอย่าไปแล่นปบได
ก็บ่เป็นหยังดอก ก็มาหลิ้นมาเที่ยวสิเป็นหยัง
มาดิ้นมาหัวเว้าบ่ได้ได
แม่น
คือว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ห้วยฮอดนิ่งฮอดแน่นเนี่ยเพิ่นก่อมาใส่โลดใด
แม่น
อ่า
ของเขาก็เป็นของเจ้ามันก็เป็นคือเก่าหั้นแหละ
คนเรา แม่น ถ้าว่ามันสิเป็นของเรานี่มันอยู่ไสมันก็ต้องเป็นคือเก่า
อืม
อืม
คือเก่า
โดย
จะว่าโอ้ยบ่อยากได้ก็ได้คือเก่า
ว่าสิ
เราบ่อยากได้ก็เฮ็ดให้มัน
มันเป็นเลยเด้
มามาถึงเลยก็เอาแล้วเนาะ
อืม
อืม บ่อยากได้ก็มาถึงแล้วก็ต้องเอา
โดยแม่นคือกันกับอยากได้นี่แหล้วคือกันกับอยากได้แหละ
เว้าแน่นว่าซั้นซะ
อยากได้สิ
แม่น
อยากได้ก็อยากได้
ตายก็เนาะ มันบ่ฮอดยะ
แม่น
อืมมันบ่ฮอดยามอยากมันบ่ฮอดยามได้ก็บ่ได้เด้
เว้าง่ายๆว่า
โดยแม่น คือกันกับเราอยากได้ลูกนี่ล่ะ
คำว่าแนวเราอยากได้นี่บ่บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างก็อยากได้สิตายก็บ่ได้มันบ่แม่นของเรา
โดย
อืม
อ่า
แม่น
แบบผู้บ่าวคือกัน
คำมัน คำมันแม่นแม่น
ผู้บ่าวก็คำผู้เรามักเออมักมักแท้มักว่าแล้วมันบัดมันหักมีดอกแนวมันผิดจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็บ่บ่ได้แล้วก็
แม่น ขนาดผิดกันหน่อยหนึ่งก็แยกละ
อืม
แม่น
แยกบ่ถ้าผิดกันหน่อยหนึ่ง
เอ้า มันบ่แม่นของเราคือเราเว้านี่ล่ะ
อ๋อ
อืม มันบ่แม่นเด้ซะคำผู้มันแม่นน่ะห้วยมันอาจสิอั่น
แม่นแนวใดมันก็แม่นคือเก่า
โดยอันนี้คือกันบ่ว่าสิอยู่ทางไทยหรือว่าอยู่ลาวเราอยู่ทางต่างประเทศก็คำว่ามันแม่นนิ่งแม่นแน่นอยู่ใกล้อยู่ไกลเพิ่นก็ได้มาหาต้องได้มาหามาเห็น
โดยแม่น
ต้องมาเห็นตัวจริงว่าซั่นซะ
อืม
บางเทื่อบางทีบัดลมแต่ในโทรศัพท์เนาะ
แม่น
โดย
บางเทื่อบัดแทบสิบ่ได้เปิดหน้าเปิดกล้องใส่กัน
แม่น
แบบ
จักแหล้วบางเทื่อก็แบบเปิดกล้องก็มันมีกล้องมันก็มีหลายแบบเนาะ
อายบ่
แบบใด
เอ้า หลายแบบขี้ร้ายก็งามได้หั้นล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
จากคนขี้ร้ายก็เฮ็ดงามได้หั้นนะ กล้องมีหลายแบบ
อืมคือกล้องบ่บอยนี่บ่
แม่น
เออแต่คำตั้งบ่ถือบ่อนเราก็บ่อยากตั้งนะมันบ่งามเนาะว่ะ
แม่น
อืม
โอ้ย คนบ่งามตั้งไว้ไสมันก็บ่งามคือเก่าหั้นแหละ
ฉะนั้นก็ต้องเห็นตัวจริง
เนาะ
โอ้
หั้นเด้ เลาเว้า
ก็งามอยู่ไดเนาะ
เลาเว้า เลาเว้าว่าบอยขี้ร้ายเดะหะ บ่
<laughs>
โอ้ บ่ได้หมายความว่าเลา
เออ
เว้าเจ้าของเองนี่ล่ะ
เออ ก็งามอยู่เว้าง่ายๆซะคือจะเว้าให้ได้นี่คันบ่มานั่งของมอกนำนี่บ่ได้ฮู้ได้ว่าอั่นมีลูกแล้วนี่เนาะเขายังว่าเป็นผู้สาวพู้นเดะนี่น่ะคันว่าบ่มานั่งนำน่ะนี่บัดมานั่ง
แม่น แม่น
น้องลาวบ่แม่นผู้สาวน้องลาวเออบ่
นี่บัดนั้น
เอ้าแม่นขนาดลูกยังบ่เอิ้น
แม่นลูกลาวน้องสาวลาว
บางเทื่อก็บ่ได้เอิ้นแม่เดะ
บ่
แม่น
เออ
เป็นจั่งใดซะ
เอ้า บางเทื่อก็เอิ้นลอย
อ๋อ
บางเทื่อก็เอื้อยมาพี้
อืม อ
อันืนี้ได้เพิ่
ม
น้องลาวก็จังว่าน้องลาว
นเอิ้นบางเทื่อก็
อืม
น้องหล้า
น้องหล้าติ
เนาะ
แม่น
ตอนเจ้ามาถ่ายทวิตน่ะยังน้อยๆเองเด้เนาะ
น้องหล้าน้องสายป่าน
แม่น
ยังน้อยกว่านี้อยู่
ก็ส่ำ ส่ำ เอ้อ ก็ดื้อนี่หน่อยหนึ่ง
บ่ละ
หลุดนี่หน่อยหนึ่งเนาะ
<laughs>
เรื่องนี้ก็ใหญ่แน่ตาย
แม่น หลุดหน่อยหนึ่งนี่แหละ เรามาก็ยังบ่ได้ฮอดปีเดะ
ว่าการโอ้การดมนี่คือว่ายังอั่นทางเบิ่งไปๆมาๆยังแบบ ยังบ่มีน้ำหนักน้ำหนักนี่มันขึ้นอยู่กับตัวทั้งน้องดอยเองว่าสิทมว่าสิชั่งเบิ่งว่ามันสิได้ส่ำใดเนาะ
ว่าสิได้จักอัน
ตอนนี้ได้หลายกิโลเติบอยู่
ก็เติบหนึ่งอยู่
<laughs>
เอ
อ่าเติบหนึ่งได้ไดเอาว่า
อ เติมหนึ่งก็ถือธรรมดาได้แต่ว่าที่จริงได้แหละเนาะ
เนาะ
ชั่งกิโลได้
ชั่งอันชั่งได้นี่คือว่า
แต่ แม่นแต่มันยังบ่ทันเต็มโลคัก
อืมมันยังบ่เต็มโล
อ๋อมันยังบ่เต็มโล
โดย
ยังเข้าขีดเข้าหยังแล้ว
แม่นแต่ว่าได้ประมาณ
อืม
ยัง
สิบขีดนี่นะยังบ่ฮอดโลซ้ำนะตัวเวียงเลย
เออ จักขีดจั่งเป็นโลเนาะพ่อแพะ
ฮะจักแล้ว
มันแม่นสิบขีดบ่ซะ
จักแล้วสิบขีดนึงนะเดี๋ยวนี้นะยังบ่ฮอดโลซ้ำ
<laughs> เออเป็นจั่งใดอันที่ว่าเจ้าลมที่ว่าชั่งน้ำหนักได้เดี๋ยวนี้เป็นคนลาวเราบ่คือคนไทย
ก็คนลาวนี่แหละ
คนลาว
โดย
อื
อ๋อคนไทยนี่ยังชั่งบ่ได้
ม
สั่งบ่ได้เผลอๆมันอาจสิบ่บ่ได้จักขีดเลยอันนี้
อ๋อ <laughs> คนไทยนี้
แม่น
เออื
อ ม
โดยโดย
อ่าบ่ได้จะขีดเลย
เนาะ
เพราะว่าแต่กี้ก็ได้ครึ่งขีดแล้วเพิ่นตักออกมันเลยลดลงเรื่อยๆ
อ๋อการลมกับคนไทยเห็นบ่
โดยแม่น
กำลังขึ้นมาใกล้สิฮอดขีดแล้วบัดตัดน้องอีก
โดย
อ๋อช่างว่าแท้บัดนี้เนาะพี่น้อง
เลยก็เลยอยากเซาเลยซะ
อืมนี่คือว่าอ่าสิหาลมลมแต่ละคนนี่แบบว่าหาชั่งน้ำหนักเอาคักแน่เจ้านี่เนาะ
โดยแม่นเราสั่งน้ำหนักเอา เอ้าเพราะว่ามันเต็มขีดก็ถือว่าโอเค
<laughs> โอ้คำว่าฮอดโลฮอดหยังนี่อย่าบ่อยากกล้าว่าซั่นซะพ่อแพทย์เด้
โอ
คำฮอด้โลนี่คือว่าสั่งให้มาเฮือนเลยไปจักนี่ข้อยว่าย้านแม่นอยู่คำลมกันไปฮอดโลฮอดหยังนี่ย้านสั่งอยู่สั่งให้มาโลดเด้อมาหาข้อยแหน่อยู่เฮือนพี่บ่ว่าอีกเด้อ <laughs> เออเนาะคือว่าได้อันทางด้านสาวผู้ไทยเฮานี่คำว่าคำว่าได้มาหาอยู่เฮือนอยู่ชานแล้วนี่คำว่าพาไปทั่วทีปทั่วแดนนี่เสียคุ้ยแท้เด้เพิ่นว่าแม่นบ่
เสียควายบ่
ก็ประมาณนึง
อ
ถึงว่าดอกว่า
<laughs>
ืม
สิไปเล่นเที่ยวซื่อๆสิเสียเนาะ
ย้านว่า
ไปเที่ยวซื่อๆก็เสียควายเนาะโอ้ยไปนะ
อาจสิบ่มีไผกล้ามาเลย
<laughs> เว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ยอ่า
เจ้าอย่ามาเด้อยันเจ้าเสียควาย
คำว่าเว้าพื้นว่าคำว่าฮีตแบบว่าอั่นคำว่าสิเอากันจริงๆจังๆนะแบบเสียคุ้ยเว้าง่ายๆซะคำว่าเอามาอยู่พี่อยู่เฮือนเลานี่เสียงัวคำว่าปะว่าฮ้างกันเด้ซะน้องดอย
ป้าห้ามมันก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าอีกอะนะ
อืม
แต่แต่ว่าไผผิดไผถูกไปแบบใดหั้นนะหย่าร้างกันไปแบบใดหั้นนะ
โดยแม่น
โดยๆๆ
เพราะว่าการแต่งงานมันก็ ลงอันอันนั้นเนาะจดทะเบียนสมรสอิหยังกันคักแน่เด้
โดย
บัดนี้ถึงสิหย่าร้างกันมันก็ต้องผู้ใหญ่เพิ่นตัดสินเนาะ
โดยแม่นเพราะว่ามันก็มี
ว่าเป็นแนวใดก็ได้
อืม
หลายกรณีเดะ
แม่น
มีแต่ชั่งน้ำหนักคักๆเจ้าอย่าชั่งหึงเด้ชั่งเป็นสองสามปีเฒ่ากว่านี้บ่มีผู้มักเลยสาวลอยเอ้ย
เออ
<laughs> มันหลายคนแล้วเนาะที่ว่าอยู่ลนไปเป็นสิบปีแบบมาแล้วบัดว่าอยากให้หมู่หาคู่หาหยังให้มันหายากมันเฒ่า
แม่น เพื่อฮอดสิบปีเนาะ
แม่น
แต่ว่า
ดอกไม้นี่
บ่ดอก มันโดนโพดสิบปีอาจสิเฒ่า
เออ
จักว่าอันไทเราสิบ่ได้อันหาคู่ให้ไผได้บ่จัก
ก่อนทางนี้ก็
แม่น
สิบปีแล้ว
ดอกไม้นี่มันกำลังอันงามตอนมันเริ่มบานขึ้นใหม่ๆแล้วเนาะพ่อแพทย์เนาะ
เออแม่นแหละ
บัดเฮิงไว้มันเหี่ยวมันหยังแล้วบ่มีผู้อยากเล็ดเด้บัดนี้
โอ
มัน้เฒ่าแล้วเนาะ
แม่น
ใครก็มองผ่าน
เออ
แม่นแหล้วขนาดลงวัดยังหาเอาแต่ดอกงามๆ บ่เอาได้
ห่าน
อันนี้
ดอกเฒ่า
ดอกเฒ่าบ่มีไผอยากได้เด้นั่นแหละ
อันนี้
แม่น
จังว่าน่ะคำว่าชั่งน้ำหนักก็ให้ชั่งไวๆแหน่
แม่น
อันโทรจูนกันเรื่อยๆแหน่เนาะมันจั่งสิมีน้ำหนักขึ้น
แม่น บ่ได้โทรบ่ซุมื้อนี้น่ะ
ก็โทรอยู่
โทรอยู่เนาะตอนเช้าตอนแลง
นอกจากยามมีเวียกก็คือบ่ได้โทร แชตบอกเอา
อืม แชตบอกเอา
เว้าง่ายๆทางด้านเพิ่นนี่ทางด้านน้องดอยนี่โทรศัพท์นี่บ่ได้เฮ็ดเสียงบ่โทรศัพท์จ้ะ
แบบใด
บัดเวลาคนโทรมานี่มีเสียงเข้าอยู่บ่
ก็มีอยู่
ลางเทื่อข้อยโทรใส่ก็คือว่าบ่รับโทรศัพท์เนาะ
บ่บางเทื่อก็มี
อืม
บางเทื่อก็ลูกเอาไปเล่นแล้วบัดนี้มันปิดเสียงไว้บ่ได้ยิน
เออ
อ๋อเก่งแท้ลูกสาวก็บ่อยากเว้นเปิดฮอดเสียงโทรศัพท์
เอ้าคืนนี้ก็ยังอันนั้นเลย คืนนี้ก็โทรหาป้า หลังจากวางแล้วเพราะว่าโทรหาศูนย์อีก
บ่
อืมโหดเนาะ
ยังงึดว่าโทรไปได้จั่งใด
เด็กน้อยเนาะ
กดไปทั่วทีปมั้ง
<laughs> กดไปทั่วทีปเลยโดยบางเทื่อคือว่าหากะแชตกันยาบัดอ่าเราโทรกลับบัดคือว่าสมอยอยู่เอ้าเราบ่ได้จับเราตั้งเป็นคนบ่มักเล่นโทรศัพท์บ่ข้อยว่าคือว่าแนวใดข้อยว่า
อืม
บางเทื่อก็บ่ได้จับดอก บางเทื่อก็ปลงไว้อันนี้
อือๆๆ
อ๋อโดยๆ
ต่างกันเนาะกับไทเราไทเราเข้าห้องน้ำก็เอาเข้านำนอนก็แม่นเคียงข้าง
ขาด ขาดบ่ได้บ่
ขาดบ่ได้อีหลีเดะ
อืม
แม่นว่ะ
บ่แต่เก่าแต่กี้หั้นแบบช่วงแรกแรกแบบเล่นใหม่ใหม่หั้นก็ ก็เล่นอยู่
อื
เข้าห้องน้ำก็คือเว้าแหละก็เอาเข้าไปเล่นนำ
ม เข้ามาเล่นนำ
แม่น ขนาดสากก็ยังนั่งจับสากเล่นพร้อม
คือเพิ่นเว้า
แม่น
คือเพิ่นเว้านะว่า
แม่น
ขาดโทรศัพท์นี่ขาดอันขาดผัวนี่ขาดเป็นสองสามเดือนขาดเป็นปีก็ขาดได้ว่ะขาดโทรศัพท์นี่อาทิตย์หนึ่งนี่โรงแรงอยากขึ้นรถว่ะ
ลงแรงขึ้นเลย
อา เอ้ามันแบบมันบ่ได้เห็นหยังเด้แบบแฮ่งสิเหงาแฮ่งสิเป็นโรคซึมเศร้าต่อเด้
แม่น
โอ้ขาดผัวน่ะได้
ได้ได้ขาดลนก็อยากได้แหน่จักหน้อยเพิ่นว่า
เอ้า เพราะว่าเราก็เล่นโทรศัพท์เดะ
โอ
เออ
เบิ่ง้นั่นเบิ่ง
แม่นบ่
เห็นโลกโซเชียลเนาะ
นี่ก็ บ่เหงาเดะ
มันก็สิแก้เหงาแหน่ฟังผอกฟังเพลงไปแบบนี้
ขาดบ่ได้ พ่อแฝดขาดบ่ได้พ่อแฝดน่ะ
แม่นว่าตัวนี้
ฮะ
ขาดบ่ได้
ขาดเมียนั่นบ่
ขาดหยัง
ขาดบ่ได้เบิดสอง <laughs> ทั้งโทรศัพท์ทั้งอันนั้นพ่อแฝดน่ะ
<laughs> อ๋อ บ่อืม
เลาเว้ามีเหตุผลเดะค่ะ
<laughs>
แม่ นบ่
ว่าบ่บ่อยยังอันนั้นยังนั่นอยู่ได้บ่บ่อย
ยังงงอยู่นะติ
ยังงงอยู่ได้
<laughs> ยังงงกับคำถามอยู่บ่บ่บ่อย
เอ อ
แม่นบ่
บ่คำถาม
เออ มันก็สิมีทั้งสองด้านหั้นแหละเนาะ
แม่นก็แล้วแต่
โดย ว่าช่วงที่ว่าเราเข้ามาถ่ายนี่มันจะมีอั่นกระแสลบเข้ามา มานำในช่วงนี้น่ะเพราะว่าเราถ่าย
แม่นจะมีดราม่าได้เนาะทางเรื่องอ่า
แม่ มีดราม่าหลายเพราะว่าเพิ่นว่าทางด้านน้องดอยนี่บ่อ่าเป็นคนที่ว่าบ่จริงใจเพิ่นว่าบ่ผิดจักเทื่อเพิ่นว่าเอ้าเรายังบ่พ้อคนที่เรามักเนาะ
แม่นการที่ว่าผิดมันสิบ่แม่นสิผิดง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ยการที่หาเลือกคู่ชีวิตว่าซั่นซะ
แม่น แม่น
เราต้องเบิ่งและพิจารณาไปหั้นนะ
โดย
แม่นอยู่เพิ่นสิดูแลเราได้แต่ว่าเราก็ต้องนิสัยใจคอเด้เนาะหลักๆเราก็ต้องคุยกันก่อนหั้นนะเบิ่งกันไปก่อนบ่แม่นว่าเออเป็นหยังเราก็แบบว่าเป็นคนมีอยู่หั้นนะเป็นคนที่ว่าสิดูแลได้หากแต่ว่า
โดย แบบว่าอั่น
น้องเพิ่นก็ยังบ่นั่นหั้นนะ
คำว่าเจ้ารัก คำว่าเจ้ารักนี่พ่อแม่อ้ายน้องนี่ก็น่าสิรักนำข้อยว่าเนาะ
โดยก็ฮักนำ
อื
อืม
ม
แต่ว่าเพิ่นก็ฮ้วยลูกรักได้สิบังคับบ่ให้ลูกเอานี่ก็มันก็บัดพ่อแม่รักบัดลูกบ่รักอีกตัวนี้มันก็เป็นเรื่องหนึ่งอีกเดะเนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้บังคับดอกก็แล้วแต่ลูกตัดสินใจหั้นล่ะ
อ๋อแล้วแต่ลูกเนาะ
อืม
โดย
คำว่าคือว่าเจ้ารักนี่เออแม่เอ้ยเราสิลมกับผู้นี้ได้เรารักหยังแล้วนี่เรามักเรารักเพิ่นแล้วนี่คือว่าเพิ่นบ่ได้ยุ่งเกี่ยวหยัง
บ่
อืม
เออก็ดีคือกันเนาะ
ถ้าสิถ้าสิลมนี่จะบอกพ่อแม่ก่อนบ่ว่าสิว่าสิลมกับผู้นี้เด้อแบบนี้
บ่ล่ะก็บ่บอกดอกเพราะว่ามันยังบ่แน่ใจเดะ
โอ้
ถ้าแน่ใจก็บอกหั้นล่ะ
บ่ได้คำว่าแบบว่าถึงว่าเออเจ้าลมกันจริงๆจังๆแล้วนะก็สิได้บอกเพิ่นแหน่เนาะ
โดย
จักหน่อยสิว่าไปลมกันตอนหลายกูคือบ่รู้สิว่าอีกเดะ
อืม แม่นบ่
แม่นเพิ่นต้องรู้เดะพ่อแม่เพิ่นต้องรู้นำ
อืม
คำว่าผู้ใดเราสิจริงๆจังๆแบบรักมักกัน
พ่อแพทย์บอกโลดเดะบัดสิเอาจั่งบอกไปขอให้แหน่ว่า
อืม <laughs>
บ่ได้เว้าหลายหลาย
โยเว้าบ่ได้เนาะมันคนบ่คือกันคือว่าหั้นแหละ
แม่น
เออโดยอืม
แต่จะบ่ไปขอวันนี้บ่ได้ติ
อ่ะเนาะ มื้อนี้ก็มีภารกิจเข้ามามอบให้ทางด้านน้องดอยเพิ่น
อืม
มอบหยัง
เพิ่นว่าเพิ่นอยากจ้างตู้ใหญ่
แม่นหยังละภารกิจ
<laughs> มาให้บ่
โอ้
โอ
ให้ทีมงาน
้
เว้าเป็นตาม่วนแท้
แม่นหยังภารกิจ
สิได้เชียร์รำวงอยู่บ่นี่
แม่นสิได้มาเชียร์ลำวงอยู่จักอันนี้ทีมงานนี่
บอกกันได้กว่า
ย้านอยู่บ่าวบอย
คำว่าตอนคืนคืออยู่เนาะตอนเว้นลางเทื่อบางเทื่อบางทีย้านเฮามาบ่มาบ่พ้อกัน
อืม
ตอนตอนเว้นจักสิจุบบ่จุบได้ตู้ใหญ่ก็จักเท่าไหร่ตู้ใหญ่ก็เฮ้ย
ตัวใหญ่นะ
เออแพงบ่
ก็บ่ดอก
ก็น่าจะบ่แพงปานใด
ฮะ
เอามานั่งพี่
น่าสิจุบอยู่
ข้อยก็บ่เคยคือกัน
น่าสิจุบบ่
น่าจะจบอยู่
จุบอยู่เนาะ
บ่
แม่นน่าจะเดืออยู่
นานาชี
<laughs>
แต่ว่าบ่จุบซ้ำจักตู้ใหญ่แพงเด้ตู้ใหญ่กว่ามื้อนี่
โอ
คำตู้น้อย้นี่ย้านบ่ละนั่นเนาะ
แม่น โอ้หลายแท้ตู้น่ะ
บ่จบก็
จักใบอะน่ะ
ไปให้น้องสายป่านไปซื้อกินขนมซะ
หกใบ
บ
หก่ใบพี่น้อง
หกสิบเด้
สุดยอดจริงๆเนาะพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทางนี้
หกใบ
หกใบจ้างตู้ใหญ่
หาหน่อย
อ๋อหกใบ
อ่า <laughs> แม่นอันนี้ก็เป็นเงินทางเงินพ่อฮักอยู่ทางอเมริกาเนาะ
ให้
อ๋
บ่
แม่นพ่อฮักของบ่าวเวียงแล้วก็พ่อฮักของน้องดอยนี่แหละอ่าเป็นเงินของพ่อ
อ
ธรรมดา
วีเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่น
พอวีบ่
ส่งเงินจำนวนนี้มาว่าสิส่งมาตั้งแต่ปีใหม่พุ่นแหละ บ่ได้ส่งมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วบ่ได้ส่งอ่ะให้หลังปีใหม่ก็ได้
อ๋อ อืมที่ว่าสิส่งมาให้ฉลองปีใหม่
อืม
แม่น
โอ้บ่ทัน
บ่ทัน
ไปฉลองนำหลัง
สลองน้ำหลังเนาะ
<laughs>
ได้เงินได้ก็ไปสลองน้ำหลังก็มี
อื
เออ
แต่ว่าสิมอบเงินจำนวนนี้ให้ทางน้องลอยเราสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮาเว้าหยอกก็ชื่อว่าตั้งจ้างตู้ใหญ่นะ
ม
แม่นก็แล้วแต่น้องเพิ่น
อ่าเราจะเอาไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เฮ้ย
แม่น
ทางว่าบอยอันถ่ายรูปไว้ให้ในบ่บอยรูปหนึงอ่าแล้วก็สิมอบเงินจำนวนนี้ให้ทางน้องลอยไว้อันซื้อ
ซื้อตู้ซื้อตู้บ่
เนาะเนาะน้องใช่ป้าเนาะซื้อนมบ่น้องละฮะ
โดย
น้องสายป่านเอาไหม
โดยแล้วก็อันให้น้องโดยขอบบุญขอบคุณทางอันพ่ออยู่ทางอันพ่อวีเพิ่นอยู่ทางอเมริกาพุ่นแหละ
นั่นแหละพาวี
ตอนนี้อาจสิเป็นทางตอนนี้อาจสิเป็นพ่อฮักหรือว่าสิเป็นพ่อฮักในอนาคตบอกคือว่าแน่ไรเนาะ
พอหักเลยหักพอเลย
กะ โดย <laughs> เองว่าคักกว่า
โอ้ย
ครับพี่น้องเลย
พออยากจะเรา
บ่บ่อยเว้าในก็เมื่อกี้นี่
โอเคบัดนี้ให้น้องลอยขอบคุญขอบคุณทางพ่อเพิ่น
นะ โดยก็ขอขอบคุญขอบคุณอันทางพ่อหวีหลายๆเนาะที่อันมีน้ำใจมาให้เงินเป็นของขวัญปีใหม่ก็ขอขอบคุณอันที่แหละทั้งสี่อันยูทูบเบอร์เนี่ยที่อันมีน้ำใจมาเลี้ยงข้าวมื้อนี้พร้อมละเพิ่นก็ขอให้อยู่ดีมีแรงค่ะความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีเนาะให้สุขภาพ
โดย
อืม
เข้มแข็งเนาะไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยทั้งสี่นี่พร้อมเด้อจ้ะ
โดย <laughs> เนาะก็
โดย
โดนเติบพี่น้องเอ้ยก็โอ้
แม่น
แม่น
ลมกันไปมื้อนี้มานั่งดินนั่งหัวไปว่าการที่ว่าเฮามาถ่ายคลิปนี่ก็ดี
แม่นแม่น
ดีอีกแบบหนึงแน่เนาะพ่อแพทย์เนาะเฮ็ด
แม่นแม่น
แม่น
เฮ็ดให้เฮาดึงเคยกันเฮ็ดให้เฮาฮู้จักกันเนาะ
แม่น
ถึงว่าเฮาสิอันคำว่าเฮาบ่มาถ่ายคลิปนี่ก็บ่ได้เรื่องแล้วเด้นี่
แม่น
อ่าเห็นก็
เราก็บ่จักเฮาดอก
แม่นเห็นก็
เฮาก็บ่จักแล้ว
ปากอันกันนำกันเล็กน้อยซื่อพี่น้องเอ้ย
แม่น ถ้าว่าเห็นนำทางนำหยังบ่บ่อยก็สิทักเลาอยู่บ่
ทักอยู่คันเห็นคันบ่เห็นก็บ่ทักแล้วเนาะจำบ่ได้
อ๋อ ยันว่ายันว่าเป็นเป็นคนขี้คุยหั้นนะ
<laughs> เออ
มาแล้ว
จักแลเนาะบ่เทื่อบ่ได้คืออันบ่รู้จักกันเนาะเราอาจสิบ่ทักก็บ่จัก
อืม อืม
เออ
เว้าเนาะนะอันนี้มันเฮาดึงกันเด้บัดนี้
เดี๋ยวลืมกันเด้
แม่น
คำเห็นบ่ทักกับเราก็สิเว้าอีกเข้ามามื้อหน้าโอ้ยเห็นอยู่ก็ยังบ่ทักว่ะสิว่าอีก
แม่น
แม่น
เด้เฮ้ยเนาะก็ถือว่าโอเคบัดนี้เนาะเฮาก็จะได้ขอจบคลิปลงก่อน
แม่น
เพียงเท่านี้เนาะ
บัดนี้พี่น้องเพียงส่ำนี้
พี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหน่พ้อกันใหม่เดี๋ยวสิได้เข้ามาเยี่ยมมายามแต่คำว่า
โดย
แม่น
มีเวลาก็สิได้มาอยู่เวียกงานเดือนเพิ่นก็คำบ่มีก็คือว่าแหน่มัน
แม่นจั่งใดก็ขอฝากเป็น
หลายคนหลายบ่อน
แม่น
โอเคบัดนี้เนาะน้องหน่อยเนาะ
โอเค
อ่าสบายดี
สบายดี
สบายดี
โดย
สบายดีลูกฮะ สบายดี